ใครจะคิดว่าแค่เด็กสำลักน้ำในสระว่ายน้ำนะครับจะทำให้หวิดเสียชีวิตได้ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณแม่ชาวอเมริกันนะครับที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียว่าเอาลูกไปเล่นน้ำในสระว่ายน้ำแค่นั้นน่ะแต่ว่าเกือบทำให้ลูกเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อมีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยออกมาแชร์ประสบการณ์เรียกว่าหวิดที่จะเสียลูกสาววัยห้าขวบไปนะครับเพียงเพราะว่าพาไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนกลางของชุมชน เขาบอกว่าลูกสาวเขานะครับ ได้เล่นน้ำไปเล่นน้ำเนี่ยก็วัยห้าขวบนะครับก็ว่ายน้ำเป็นนะครับมีทักษะการว่ายน้ำที่ดีแล้วก็เล่นไปหลายชั่วโมงครับคราวนี้เนี่ยมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ลูกสาวเนี่ยกระโดดน้ำตามปกติแต่ว่าอาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อยก็ทำให้ลูกสาวเนี่ยเกิดอาการสำลักน้ำครับ แต่ว่าการสำลักน้ำเวลาว่ายน้ำมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ แต่พอสำลักน้ำเสร็จนะครับเหมือนเดิมครับคือน้องก็ไม่ได้มีอาการอะไรก็มีการเล่นน้ำต่อไป ผ่านไปหลายชั่วโมงคุณแม่ก็เลยพากลับบ้านแล้วครับพอถึงเวลาเลิกเล่นแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาตอนกลับบ้านนะครับ สังเกตครับว่าหลูอยู่ดีๆเนี่ยลูกสาวตัวเองมีอาการแบบหายใจเฮือกครับเหมือนคนจมน้ำแต่ว่าก็หายไปเองนะครับผมพอถึงบ้านไม่มีอะไรผิดปกติจนพบค่ำครับตกดึกขึ้นมาถึงเวลานอนก็พบว่าน้องเนี่ยมีอาการมีไข้สูงนะครับมีไข้ร่วมด้วยและนอนไม่หลับนะครับหายใจลำบาก แต่สุดท้ายก็นอนหลับไปพอน้องนอนหลับเนี่ยคุณแม่ก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็หาไปหามามีการระบุอาการที่น้องเป็นจนไปพบว่า อาจจะเป็นโรคที่มีความเรียกว่าเข้าข่ายที่สุดนะครับเขาเรียกว่าโรคจมน้ำบกนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นอาการที่เรียกว่า dry drowning นะครับก็จะทำให้ เรียกว่าหายใจไม่สะดวกมีไข้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเกิดจากการสำลักน้ำแน่นอนพอเช้าครับคุณแม่เนี่ยก็พาน้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะหาแนวทางการรักษาให้วินิจฉัยโรคแบบให้ให้ชัวร์นะครับว่าเป็นอะไรกันแน่ สุดท้ายครับอาการของลูกสาวเนี่ยกลับแย่กว่าที่คิดครับเพราะแพทย์วินิจฉัยครับว่าเป็นโรคปอดอักเสบจากการสำลักนะครับซึ่งเป็นอาการอักเสบของปอดแล้วก็ระบบทางเดินหายใจ ซึ่งแล้วก็ลามไปยังปอดหรือบริเวณหลอดลมนะครับ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการหายใจหรือว่ามีแบคทีเรียบางตัวเข้าไปด้วยนะครับเข้าไปในปอด นั่นมันเกิดจากการสำลักน้ำซึ่งคราวนี้ครับคุณแม่เรียกว่าไม่ต้องไปหาต้นตอเลยครับว่ามันเกิดจากไหนเพราะว่าในปอดของน้องเนี่ยมีน้ำอยู่บางส่วนซึ่งมันเกิดจากการสำลักน้ำและแน่นอนเมื่อวานก็เพิ่งจะไปว่ายน้ำมาและน้องมีอาการสำลักก็คือเกิดจากแบบนั้นนั่นเองครับคราวนี้เนี่ยแพทย์บอกว่าไอ้โรคเนี่ยมันมีความอันตรายสูงมาก เพียงแค่สมมุติว่าน้ำในสระนะครับที่มีเชื้อแบคทีเรียตัวนี้นะ แค่ช้อนเดียวนะครับ ถ้ามันหลุดลอดลงไปในปอดเนี่ย หรือว่าน้ำเข้าปอดนะครับ เพียงแค่นิดเดียวอ่ะจะทำให้ปอดอักเสบแล้วก็เกิดอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งเขาบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยครับหนูน้อยคนนี้ต้องใช้เวลารักษานานถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มเลยนะครับ และความยากของการรักษาก็คือน้องเนี่ยอายุน้อยมากๆแค่ห้าขวบ แพทย์กับเภสัชกรเนี่ยก็ต้องมีการปรึกษากันครับว่า จะต้องใช้ยาตัวไหนเพื่อที่จะรักษาอาการเหล่านี้ เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกว่ารับประทานยาหรือว่ารับยาเหมือนผู้ใหญ่ได้ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยตัดสินใจนำเรื่องราวเนี่ยมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาสักพักแล้วล่ะ เพียงแต่อยากจะแชร์ออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว โดยเฉพาะอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยรับรู้นะครับ ให้คอยสังเกตอาการลูกๆว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็รีบพาไปหาหมอ เพราะเขาบอกว่า โรคนี้ครับ หากหากติดแล้วนะครับ หากมีการเรียกว่ามีน้ำแล้วมีแบคทีเรียเข้าไปในปอดเนี่ย เพียงไม่นานครับก็จะเกิดอาการทันทีเลยอย่างที่น้องคนนี้เป็นครับ เพียงแค่ข้ามคืนก็จะมีอาการต่างๆ มีไข้หายใจติดขัดอะไรพวกนี้ครับ แล้วแพทย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วโรคนี้ร้ายแรงมากนะครับ แล้วก็เป็นกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ผู้ใหญ่ก็มีโอกาสเป็นได้ เพียงแต่ว่า ความเสี่ยงที่จะติดเชื้อมันจะน้อยหน่อย เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยยังคงมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอยู่ ส่วนเด็กเนี่ยภูมิคุ้มกันเขายังน้อยนะครับ ก็อาจจะติดเชื้อพวกนี้ได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มีความอันตรายสูงกว่า แต่ทุกคนนะครับทุกวัยเขาบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะเสียชีวิตจากการติดเชื้อเหล่านี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะหรือว่าสระส่วนรวมเนี่ยก็ถ้าเกิด มีการสำลักน้ำเลยขึ้นมาเนี่ยรีบสังเกตอาการนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเริ่มมีเนี่ยไปพบแพทย์หมอที่สุด อย่าหาความรู้เองหรือว่าเอายาอะไรมารักษาเองทั่วไปเนี่ยมันจะเรียกว่ารักษาผิดอาการ ก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองครับ